ไปดูศิลปะการแสดงที่จังหวัดตรังนะครับ ลิเกป่าเมืองตรังที่ปัจจุบันนี้ยังมีผู้คนที่ยังคงสืบทอดกันอยู่ แล้วก็ยังได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับคนที่สนใจอีกด้วยครับ ดูลีลาท่าทางแล้วก็การขับร้องนะครับที่เห็นเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงลิเกป่าเมืองตรัง ศิลปะวัฒนธรรมสืบทอดรุ่นต่อรุ่นครับ ลิเกป่าคณะนี้ชื่อว่าสอประเทืองศิลป์นะครับอยู่ที่ตำบลโคกยางอำเภอกันตังจังหวัดตรัง สมาชิก 20 คนครับ ปัจจุบันสืบทอดมาจนถึงรุ่นที่ 3 ก็เกือบ100 ปีแล้วนะครับ นายหริตคงแก้วเป็นหัวหน้าครับเป็นหนึ่งในไม่กี่คณะที่ยังเหลืออยู่ก็เล่าบอกว่ารับงานแสดงทั่วไป ตนเองเนี่ยแสดงลิเกป่ามาตั้งแต่อายุ 12 เสน่ห์ก็คือกลอนที่บรรยายถึงความสวยงามของธรรมชาติ เอกลักษณ์ของเมืองที่ไปทำการแสดง เช่น ถ้ามาแสดงที่ศาลหลักเมืองจังหวัดตรังเนี่ยก็จะเล่าถึงพระยารัศดาอดีตเจ้าเมืองตรัง ความสวยงามของเมืองกันตัง แล้วก็เมืองทับเที่ยงนะครับ แล้วก็เกาะแก่งทางทะเล ในคณะนี้จะประกอบไปด้วยนักดนตรีนะครับ มีคนรับเพลงตัวเอกหรือว่าตัวเดินเรื่องที่จะมาสร้างสีสันปล่อยมุกตลกขบขันเข้ากับยุคสมัยนะครับ แม้ยุคสมัยจะเปลี่ยนไปแต่ว่าการแสดงยังคงได้รับความนิยมอยู่ครับ
ก็รับเยอะอยู่ครับ เป็น นครที่สั่งนครแล้วก็แถวสุราษฎร์ กระบี่พัทลุงไปทั่ว
ภาคใต้แล้วแต่คนจ้างไป
ครับ
ค่ะได้รับความนิยมไหมคะ
ครับได้ตอบความนิยมมากครับ เพราะว่าคนไม่เคยได้เห็นบางทีก็ไปเล่นกับมโนราตรวจกองมโนราอยู่
ทุกวันนี้ยังรับงานต่อเนื่องนะครับ มีงานเข้ามาตลอดทั้งงานประเพณีงานประจำปีงานศพงานบุญต่างๆ งานแก้บนก็มีเหมือนกันนะครับ และที่สำคัญตนเองยังรับเป็นวิทยากรพิเศษสอนลิเกป่าด้วยนะครับให้กับนักเรียนรวมทั้งวิทยากรด้านการแสดงพื้นบ้านให้กับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี เป็นการถ่ายทอดและก็อนุรักษ์ศิลปะการแสดงแขนงนี้ให้อยู่สืบไปนะครับ การแสดงครั้งหนึ่งก็จะคิดค่าใช้จ่ายเริ่มต้นที่ 10,000 บาท ก็ขึ้นอยู่กับระยะทางด้วยนะครับ ทั้งนี้ลิเกป่าหรือว่าลิเกรมานาลิเกบกเนี่ยนะครับเป็นการแสดงพื้นบ้านของชาวปักใต้ของไทย นิยมแถบจังหวัดพัทลุงกระบี่ตรังนครศรีธรรมราช สงขลาและสตูลครับ